วันนี้ผมก็เคนมาหาเห็ดในป่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการหาเห็ดของที่นี่นะครับ
Howdy สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนโจกับเคนนะครับจะพาไปหาเห็ดในป่าในโอเรกอนกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะได้เยอะแค่ไหนไปดูกันเลย จะบอกอย่างนี้ครับด้วยความที่รัฐโอเรกอนเนี่ยเป็นรัฐที่ขึ้นชื่อว่ามีฝนตกมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับลองสังเกตดูนะครับดินที่โจเดินไปนะครับจะชุ่มไปด้วยน้ำฝน จึงทำให้รัฐโอเรกอนเนี่ยมีความชื้นมากๆนะครับซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเห็ดเห็ดนั่นเองนี่นะครับก็จะเห็นว่าเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ดูตามพื้นหญ้าว่ามีเห็ดไหมนะครับแล้วก็เห็ดที่เราตามหาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นี่เป็นไงเห็ดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับเห็ดที่เราเห็นก็คือเห็ด chanterelle นะครับโดยจะมีลักษณะเป็นดอกเล็ก ๆ ขึ้นตามหญ้าสีเหลืองๆครับแต่เอาจริงๆก็ลักษณะคล้ายๆ ขนมเอแคร์ที่เรากินกันนะเนี่ยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตในป่าของโอเรกอนนะครับเห็นไหมครับจะมีต้นสนเต็มไปหมดเลย เพราะรัฐนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่องต้นสนสุดๆนะครับก็จะมีเห็นไหมครับความอุดมสมบูรณ์สุดๆ มีกวางเดินเล่น เอาจริงๆก็นึกว่าอยู่เขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยวันนี้นะครับเราเก็บได้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวขอกลับบ้านไปทำอาหารก่อนเด้อเดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับว่าเพื่อนโจจะพาไปที่ไหน ไปทำอะไรที่สนุกๆกันอีกแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อ bye.